พี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะตุปุติปิเบิ่งด้วยล่ะ มั่งแน่พี่น้อง ดอกงามงามพี่น้องมึงแน่ดอกตุ้มตุ้มตุมุติมิ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งเห็นบ่ ดอกงามงามจ้ะพี่น้องมึงก็ดูล่ะ เบิ่งหมู่เพิ่นพูนดอกนั่นแห้งงามค่ะพี่น้อง เห็นบ่พวกเจ้า อ้าที่ตัว เต็มมือข่อยแล้ว อ้าตัวมึงเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เห็ดเผิงมีแต่ดอกงามๆจ้ะ นี่จ้าดอกหนึ่ง ออกอยู่เลาะข้างกันนี่ล่ะพี่น้อง นี่ พี่แต่ดอกหนึ่งอีก เห็นไหมเห็นบ่พี่น้อง อ้าตัว นะแต่ดอกงามๆจ้า นี่ตัดขาใส่ ตาพี่น้อง แต่ดอกงามๆพี่น้อง ข่อยสิมันแห้งข่อยสิได้เมียบ้านพี่น้องเอ้ย ผู้ข่าข่อยสิมันนวด โอ้ยเสียดายเนาะ ปัดมือบ้านพวกเจ้าคือว่ามาพยายามข่อยอยู่บ้าน พี่น้องเอ้ย มันแห้งพี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยข่อยสิงายหลัง ไปแล้วจ้าพี่